สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันประจำวันที่ 1 นะครับผมกันยายน 2565 นะฮะ ก็ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับ ก็ยังมีข่าวอัปเดตอยู่นะฮะ ถึงตลาดจะปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมีการอัปเดตนะฮะข่าวของดานี่กาบาฆาลกันนิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาคือ มีโจรงัดบ้านนะฮะ มีโจรขึ้นบ้านของดานี่กาบาฆาลนะฮะ เดี๋ยวเรามาตามเนื้อหากันเนาะ รวมไปถึงนะครับบทสัมภาษณ์ของฮาเมสโรดริเกสนะครับ ก็คืออดีตมิดฟิลด์ตัวรุกของทีมเรานี่แหละฮะที่เคยอยู่กับเรานะฮะ3ฤดูกาลนะครับเขาก็ออกมาเปิดใจกับสื่อนะครับผมพูดถึงตอนที่อยู่กับเรอัลมาดริดนะครับและพูดถึงว่าความรู้สึกกับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็สุดท้ายไปอัปเดตอนาคตนะฮะโค้งสุดท้ายนะครับของทางมาเรียโน ดิอาซนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้อยู่กับทีมนะครับโอเค ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเอาข่าวของดานี่กาบาฆาลกันก่อนเนาะ ก็เป็นสื่ออย่าง El Confidencial นะฮะผมเป็นสื่อสเปนที่เกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองนะฮะในสเปนนะครับผม เขารายงานนะครับว่ามีชายนะฮะติดอาวุธ2คนพยายามบุกเข้าบ้านนะฮะปล้นบ้านของดานี่กาบาฆาลที่มาดริดนะครับผม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาช่วงที่โจรนะครับพยายามงัดเข้าบ้านนะบังเอิญสัญญาณการขโมยก็ได้ดังขึ้นนะฮะแจ้งเตือนขึ้นนะฮะและสัญญาณการขโมยนั้นฮะได้ส่งไปยังนะครับผมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยซึ่งเขาใช้คำว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผมคิดว่านะ เหมือนฟิลยามหมู่บ้าน <laughs> น่าจะเป็นประมาณนั้นยามโครงการหมู่บ้านนะครับ แล้วเขาบอกว่านะฮะโจรจึงไหวตัวทันนะครับรีบชิ่งหนีก่อนที่จะงัดเข้าบ้านได้นะครับคือมันเป็นช่วงที่กำลังงัดเข้าบ้านพอดีเนาะแต่สัญญาณการขโมยดังซะก่อนนะครับและนะฮะไม่มีทรัพย์สินใดเสียหายหรือถูกขโมยไปนะฮะเพราะโจรชิ่งไปก่อนแล้วนะครับผม ในตอนนั้นนะครับมีรายงานว่าเคราะห์ดีที่ทางดานี่และครอบครัวนะครับไม่ได้อยู่ในบ้านพอดีนะฮะจึงไม่ได้เกิดอันตรายใดๆนะ และมีรายงานเพิ่มเติมจากมาก้านะฮะอีกสื่อหนึ่งที่ออกมารายงานด้วยนะครับบอกว่าดานี่กาบาฆาลนะครับได้เข้าแจ้งความครับอันนี้ล่าสุดเลยนะได้เข้าแจ้งความนะฮะ หลังจากถูกโจรงัดบ้านแล้วนะครับขณะนี้คดีอยู่ในกระบวนการสอบสวนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้สเปนนะครับคือมีข่าวโดนงัดบ้านนะครับโดนปล้นเนี่ยบ่อยมากนะครับ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะโดนนะ แต่คือคนดังๆอ่ะคนที่มีเงินคนรวยๆอ่ะจะโดนกันนะครับที่ไม่เป็นข่าวก็มีนะแต่ที่เป็นข่าวออกมาที่เป็นนักฟุตบอลก็มี ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังนะฮะอันนั้นก็โดนเหมือนกันนะแต่อันนั้นคือเหมือนเขาโดนแบบ ตอนที่ แบบโจรเข้ามาตอนที่เขาอยู่ในบ้านด้วยครอบครัวด้วยนะฮะแล้วก็เหมือนจะแบบมีการมัดมือมีการแบบทำร้ายร่างกายโอบาเมยางด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เคราะห์ดีของทางดานี่กาบาคาที่ไม่อยู่บ้านนะฮะและบ้านก็ไม่ได้ถูกปล้นไปด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาณการขโมยดังซะก่อนนะครับคือต่างประเทศอ่ะ เอาจริงนะคือเขาไม่ได้แบบสร้างแบบรั้วแบบชิดสูงขนาดนั้นอ่ะนะคืออย่างบ้านแบบคนรวยๆหรือที่มีโครงการแบบบ้านใช่ไหมเขาก็จะมีแบบพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่ายามหรือรปภ.อะไรที่ว่านั่นแหละแต่เขาแบบเป็นระดับอีกระดับหนึ่งอ่ะคือเขาแบบฝึกมาแบบอย่างหนักนะฮะแต่ว่าการงัดเข้าไปขโมยเนี่ย มันเกิดขึ้นได้นะฮะเกิดขึ้นได้กับทุกประเทศกับทุกบ้านนะครับต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่า ส่วนใหญ่คนดังๆอ่ะไม่ว่าฝั่งไหนก็ช่างนะอังกฤษก็โดนบ่อยเหมือนกันนะครับผมสเปนก็โดนบ่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขาดังด้วยมีเงินด้วยนะฮะแล้วทรัพย์สินน่ะคือโจรน่ะ ประสงค์ต่อทรัพย์สินในบ้านอยู่แล้วนะครับผมต้องมีแบบเก็บนะไม่รู้ดิอัญมณีเงินสดหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในบ้านนะฮะแต่ว่า โชคดีหน่อยนะฮะที่สัญญาณการขโมยแบบ ไหวตัวทันแทน <laughs> นะฮะดังซะก่อนนะครับไม่ได้ตลกนะแต่พูดให้มันผ่อนคลายเฉยๆนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็คือ ดีละที่ไม่ได้โดนอะไรไม่ได้โดนซ้อมนะครับหรือว่าไม่ได้โดนแบบทำร้ายร่างกายแบบข่าวที่เป็นก่อนหน้านี้ก็คือโอบาเมยังใช่ไหมอันนี้เกิดก่อนประมาณ1อาทิตย์ที่แล้วนะครับผม แต่ว่าโอบาเมยังเหมือนเขา รายงานล่าสุดนะครับว่ากรามหัก เหมือนจะโดนแบบ ท่อนปืนหรือว่าโดนอะไรตีนี่แหละนะฮะแล้วกรามหักด้วยนะครับต้องมีการรักษาเหมือนจะแบบ ต้องแบบหยุดเล่นบอลไปประมาณ1เดือนโอ้โหซึ่งเสียหายมากๆนะครับผมแต่นี่กาบาคาวก็โชคดีนะฮะโอ้โหโชคดีไปนะครับก็ไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายหรือโดนปล้นไปเนาะ โอเค ไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์นะฮะของฮาเมส โรดริเกสนะครับผมก็เคยอยู่กับทัพชุดขาวนะฮะ3ฤดูกาลนะครับผม ได้ไปออกนะฮะได้ไปออกสัมภาษณ์นะครับกับสื่อนะครับเอลชินิงกิโตทีวีแต่เอลชินิงกิโตเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์อีกทีในช่องทางทวิตนะครับผม ระบุนะฮะบทสัมภาษณ์ของฮาเมส โรดริเกสอดีตนะครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกของเรอัลมาดริดนะครับเขาบอกฮาเมสบอกว่านะครับ ผมคือมาดริดิสต้าตัวจริง ในตอนที่ผมอยู่ที่นั่นตอนที่ย้ายมาใหม่ๆมันยากกับผมในช่วงตอนต้นพอผมปรับตัวได้ก็มี3ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริด แต่ ไม่นับ ฤดูกาลที่4นะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่แบบฟอร์มร่วงมากนะครับและเป็นการกลับมาจากการปล่อยยืมด้วยนะครับผมต้องบอกว่าในการควบคุมทีมของทางเซเนดินซีดาน เขาไม่ค่อยชอบสไตล์นะฮะการเล่นแบบผม และมันเป็นสิทธิของผู้จัดการทีมที่ต้องเลือกนักเตะนะครับที่เข้ากับแผนการทำทีมอยู่แล้วนะฮะในช่วง pre-season นะครับที่ทีมเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะและเราแพ้7-3 ใครจำได้ไหมอันนั้นมันก่อนโควิดอีกนะที่มีการ pre-season ที่เราแพ้ให้กับแอตเลติโก7-3 นะฮะ ตอนนั้นต้องบอกว่าผมคิดว่าผมน่าจะ เป็น pre-season สุดท้ายของผมละ แต่สุดท้ายผมได้อยู่ที่นั่นต่อด้วยเหตุผลที่ว่าทีมต้องการ backup ที่ไว้ใจได้ แต่ในท้ายที่สุดผมก็ออกจากทีมไปอยู่ดี <laughs> เหมือนแอบดีใจนะที่ได้อยู่กับทีมแต่สุดท้ายอะไรวะกูก็ออกอยู่ดีดีวะอะไรประมาณนี้ แล้วก็เราก็ขายไปให้จริงนะขายไปให้เอเวอร์ตันนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะขายขาดให้เอเวอร์ตันตอนนั้นนะครับ คือก่อนที่ขายเอเวอร์ตันน่ะเหมือนเราจะปล่อยให้กับ ไบเยิร์นมิวนิกนะฮะไบเยิร์นมิวนิกยืมแล้วก็กลับมาแล้วก็ไป pre-season นะฮะแล้วก็แบบ7อะไรนะแพ้ 7-3 นะครับผมแล้วก็ฮาเมสโรดริเกสก็อยู่ในฤดูกาลที่4ของเขานะครับผมแล้วก็ นั่นแหละ ขาย <laughs> นะฮะไม่เป็นไรครับผมคิดว่านะคือการทำทีมอ่ะใช่ไหมการทำทีมของโค้ชแต่ละบุคคลแต่ละคนเนี่ยสไตล์การทำทีมมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะก่อนหน้านั้นมายุคซีดานอีกแล้วก็ไปยุคถัดไปจากซีดานอีก เวลาเขาจะแบบถ่ายพองถ่ายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปมันก็ไม่ผิดแปลกอะไรนะครับ ซึ่งฮาเมสโอ้โหตอนที่มานะเป็นนักเตะแบบเขาเรียกว่าเป็น โอ้โห มันผ่านคำว่า wonderkid มาแล้วนะมันคือมันเป็นแบบนักเตะแววดีบอลโลกอ่ะนักเตะที่แบบโหเฉิดฉายในบอลโลกมากนะครับเราก็ไปซื้อมาจากโมนาโกนะฮะแล้วก็มาอยู่กับทีมช่วงแรกๆก็แบบยากเหมือนกันในการปรับตัวแต่พอปรับตัวเขาได้นะฮะเขาก็แบบเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงเป็นไม่ถึง world class นะแต่เกือบเลยนิดเดียวนะฮะฮาเมสจะไปถึง world class แล้วแต่ผมคิดว่าวิธีการเล่นของเขาอ่ะคือ แบบหลากหลายเหมือนกันนะอันที่จริงเขาเล่นได้ทั้งปีกนะฮะแล้วก็เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางนะครับสไตล์การเล่นจะไม่เหมือนแบบไอ้พวกตัวรุกที่เป็นแบบ playmaker ที่ต้องอยู่ตรงกลางอย่างเดียวนะฮะอย่างเออร์ซิลอ่ะเออร์ซิลนี่คือต้องอยู่ตรงกลางอย่างเดียวนะเคย โยกออกไปทางปีกก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับนั่นแหละ ก็เส้นทางของนักเตะแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้โอ้โหมันไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮาเมสล่าสุดที่ผมจำได้คือไปอยู่ที่ซาอุ อะไรนี้ใช่ไหม ตะวันออกกลางอ่ะแต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันอยู่ไหนแล้วนะครับก็ใครรู้พอลองพิมพ์มาได้นะว่าฮาเมสอยู่ไหนแล้วปัจจุบันนะครับแต่ยังไงก็ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีแล้วกันนะครับกับทัพชุดขาวของเรานะครับและปิดท้ายด้วยนะครับผมอัปเดตอนาคตโค้งสุดท้ายนะฮะก่อนปิดตลาดของทางมาเรโน ดิอาสนะครับผมซึ่ง ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดนะยังไม่ปิดประตูการย้ายทีมออกนะครับจนกว่าจะวันสุดท้ายก็คือคืนนี้นะฮะคืนนี้นะครับผมเป็นการรายงานจากรีเลโบนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับผมพร้อมปล่อยนะฮะมาเรโน ดิอาสกองหน้าอาพับของทีมนะครับผม โดยก่อนหน้านี้นะครับทีมได้ตั้งราคาไว้นะฮะของนักเตะนะครับหากว่ามีการย้ายออกหากว่ามีแบบทีมให้ความสนใจจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่เงินจำนวนมากเท่าไหร่นะครับผมแต่มาถึงตอนนี้นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะจะปิดตลาดแล้วนะตลาดนักเตะจะปิดแล้วนะครับเรอัลมาดริดได้นะตัดเงื่อนไขทั้งหมดออกไปเลยนะครับผม ก็คือไม่ได้ยกเลิกนะต้องบอกก่อนไม่ได้ยกเลิกสัญญานะครับคือยังไงก็น่าจะได้อยู่นะแต่ไม่ได้ยกเลิกสัญญาแต่เงื่อนไขที่เรอัลมาดริดนะฮะตัดออกไปหมดเลยก็คือว่านะครับมาดริดนะครับจะไม่เอาค่าตัวเลยสักบาทนะครับถ้ามีทีมให้ความสนใจแล้วต้องการดึงตัวมาเรียโน่ไปจริงๆนะครับผมและโอ้โหอันนี้คือเป็น สิทธิพิเศษด้วยนะ พร้อมนะครับช่วยในค่าธรรมเนียมในการโอนย้ายของนักเตะด้วยนะครับถ้ามีแบบทำวีซ่า work permit นะครับหรือว่าแบบค่าโอนย้ายระหว่างประเทศอะไรอ่ะคือ ค่าการบินการเดินทางอะไรด้วยเหมือนนะครับคือถ้าแบบมีทีมสนใจจริงๆอ่ะนะมาดริดก็บอกว่าพร้อมที่จะ support ตรงนี้นะครับแต่นะครับ ยังไงก็ช่างนะฮะทีมที่ดึงตัวเขาไปนะครับต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้เขา 100% นะครับแล้วไอ้ค่าตัวไอ้ค่าเหนื่อยอ่ะต้องไปตกลงกับนักเตะเองนะครับซึ่งรับอยู่กับเรา5ล้านยูโรเยอะมากนะฮะถ้าเปรียบแบบสำหรับ ทีมระดับกลางถึงระดับเล็ก ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมขนาดแบบเอซีมิลานเนี่ยยังไม่กล้าจ่ายให้กับอาเซนซิโอเลย คือตอนนั้นมีข่าว เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะครับคือเอาพูดถึงแค่เรื่องค่าเหนื่อยนะคืออาเซนซิโอรับค่าเหนื่อยประมาณนี่แหละ 5-6 ล้านนะครับเอซีมิลานก็ไม่อยากจ่ายนะครับเพราะมันสูงเกินไป มาเรียโน่ตอนแรกมีข่าวกับเฟเนบาเช่นะฮะก็คือแบบอยากได้แบบ ค่าเหนื่อยที่เท่ากับเรอัลมาดริดนะฮะแต่เฟเนบาเช่ให้ได้แค่แบบ ประมาณ 80% นะครับก็ยังไม่เอานะฮะปัดปฏิเสธไปพอเฟเนบาเช่เขาพร้อมจ่ายเท่ากับเรอัลมาดริดก็ไม่เอาแล้วนะฮะคือแบบไม่เอาละจะอยู่กับทีมนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะ ความเป็นไปได้ของนักเตะคือ มากสูงมากเลยนะแต่ผมยังไม่ตัดโอกาสในโค้งสุดท้ายนี่นะผมต้องบอกว่าประมาณ 95% จะได้อยู่เป็น backup ต่อนะฮะไม่ได้ backup ให้กับคาริมเบนเซม่านะ backup ให้กับโหไม่รู้ดิ อาจจะ backup ให้กับแบบโรดิโก้หรือเปล่าถ้าสมมติโรดิโก้โยกไปเล่นตัวกลางกองหน้าตัวกลางนะฮะซึ่งตอนนี้เขาไม่ใช่ตัวเลือกเบอร์รองจากคาริมเบนเซม่านะ คือต้องบอกว่าตอนนี้มันยังมีทั้งอาเซนซิโอโรดิโก้บาเบเด้ที่ยังเป็นแบบตัวเลือกรองของอันเช่นะฮะกว่าจะมาถึงทางแบบ มาริโน่ไปถึงอาไซโอ้โหมันเยอะมากนะครับแต่คือนักเตะเหล่านี้ถ้าไม่สามารถย้ายออกจริงๆอ่ะยังไงก็ต้องอยู่กับทีมนะครับให้หมดสัญญาไปแล้วก็สุดท้ายก็ยกไม่ใช่ยกเลิกสัญญาสิสัญญาหมดเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายนะครับคือสามารถย้ายไปอยู่กับทีมอื่นแบบฟรีๆได้นะครับ คนนี้ก็เป็นหนึ่งที่เสียดายเหมือนกันนะครับ ที่เราปลุกปั้นมาแล้วก็ ขึ้นมาชุดใหญ่ได้แวบหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็ขายไอ้ปล่อยยืมเหมือนหรือเปล่าให้กับทาง ปล่อยยืมพ่วงออปชั่นซื้อขายนั่นไอ้ซื้อขาดนั่นแหละก็ให้กับทาง ลียงใช่ไหมครับลียงซื้อขาดเสร็จปุ๊บ เราแบบCR7 ไป เรา panic buy ไปซื้อมาริโน่กลับมานะเป็น MD7 อ่ะจำได้ไหม <laughs> นั่นแหละแล้วก็โอ้โหตอนนั้นคือฟอร์มแบบไม่ดีเท่าไหร่บางคนก็รู้กันนะฮะแต่มีความ เขาเรียกว่าไงมีพละกำลังนะมีความพยายามแต่คือความพยายามนั้นมันไม่ค่อยแบบ ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับยิงไม่ได้เยอะมากเหมือนที่พยายามนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าการย้ายออกน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมาเรโน่แต่ตอนนี้ น่าจะ ได้อยู่กับทีมนะครับอีกหนึ่งฤดูกาลแล้วฤดูกาลหน้าก็อาจจะต้องหาทีมใหม่จริงๆนะครับ และแถมข่าวนะฮะก็ไปดู session การซ้อมอีก1วันนะฮะก็ต่อกันมานะฮะไม่ใช่อีก1วันสิเขาต้องบอกว่าวันที่2นะครับ session การซ้อมที่2คือเมื่อวานไม่ได้มีการซ้อมแบบแบ่งทีมแข่งแบบนี้นะในสนามนะครับไม่แบบซ้อมแท็กติกแบบทีมแบบนี้ แต่วันนี้นะวันที่2มีแล้วครับและหลังจากนี้ก็มีนะครับเพราะแมตช์ต่อไปเราจะเล่นในบ้านเจอกับทาง เรอัลเบติสนะครับผมเวลาเหมือนจะประมาณ 3 ทุ่ม 15โอ้โหเวลาโคตรดีอ่ะโคตรชอบเลยนะฮะคือไม่แน่นะอันนี้คือเปอร์เซ็นต์สูงด้วยไม่แน่ผมอาจจะ ได้มาคุยหลังเกมด้วยนะ ไม่แน่นะครับเพราะว่ามันจบเร็วนะครับผมมันเล่นเร็วจบเร็วก็ประมาณ 4-5 5 ทุ่มอ่ะใช่ไหมประมาณนั้น5 ทุ่มก็อาจจะทันนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะครับก็ตอนนี้ฮะก็ดูภาพบรรยากาศการซ้อมไปก่อนแล้วก็มีนิดเดียวนะฮะก็คือ <laughs> แบบนี้แหละ Official สโมสรชอบแบบลงภาพการซ้อมนิดเดียวแต่เวลาภาพแข่งโอ้โหลงแบบเป็น40รูปนู่นน่ะนะฮะ โอเคครับผม สำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะบางคนว่าเอ้ยผมโยกไปอยู่ซ้ายขวาอะไรวะเนี่ย <laughs> คือเมื่อกี้มันเริ่มข่าวเป็นของดานี่กาบาคาวภาพมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับผมก็เลยลืมสลับนะฮะหลังจากจบข่าวดานี่กาบาคาวก็ยาวไปเลยก็ขออภัยด้วยนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามข่าวสารกันเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสาร ที่ พอมีเยอะประมาณ 3-4 ข่าวอะไรประมาณนี้ก็จะอัปเดตเหมือนเดิมที่ผมบอกนะครับแต่ถ้ามีแบบสัก1ข่าว2ข่าวอันนี้ผมขออนุญาตรวบรวมนะครับเป็นอาจจะ2วันนะครับอันนี้ผมพูดทุกคลิปเลยนะที่แบบว่าถ้าไม่มีข่าวจะรวมนะรวม2วันแล้วก็มารายงานนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ